สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ ขอแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ ส่วนช่องทางการติดตามของร้านพูนเสมอนะคะ จะมีอยู่ 2 ช่องทางนะคะ จะเป็น YouTube กับเพจ Facebook ชื่อว่ารถไถมือสองพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ติดตามได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เราจะมีรถจัดส่งนะคะ ดังนั้นนะคะ กุ้งก็จะมารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ ว่าสภาพรถเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นรุ่น L3218 นะคะ ซึ่งมากับใบดันหน้ากับอุปกรณ์หลังเป็น เครื่องตัดหญ้า LCS ตัวใหม่นะคะ รถคันนี้นะคะ ปีจดทะเบียนอยู่ที่ 2561 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 355,000 บาทนะคะ ไล่มาเลยนะคะ จะเป็นสภาพเดิมๆนะคะ แต่ยางเราเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้แล้วนะคะ รถคันนี้อยู่ที่ประมาณ 800 ชั่วโมงนะคะไมล์แท้นะคะ ดูได้จากสภาพรถนะคะ เราไม่ได้มีการปรับสภาพไม่ได้ทำสีนะคะ จะเป็นสีเดิมๆทั้งหมดนะคะค่ะ ส่วนตัวห้องผู้โดยสารนะคะ จะเป็น เดิมๆทั้งหมดนะคะ ตัวเบาะนะคะจะเป็น เบาะจากโรงงานนะคะ หลังคาเป็นหลังคาเดิมนะคะ ส่วนตัวยางนะคะ จะเป็นยางเดิมนะคะ ยางยังสวยอยู่เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องตัดหญ้าแล้วก็ตัวท้ายรถกันนะคะ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นของ LCS นะคะ เป็นตัวใหม่เลยนะคะ ไปกันกับเครื่องตัดหญ้านะคะ ราคาค่อนข้าง ไม่แรงนะคะ 355,000 นะคะ ดูช่วงท้าย สีเดิมทั้งหมดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเดิมทั้งหมดนะคะค่ะ ค่อยๆไล่ดูไปนะคะ รถคันนี้นะคะ ก่อนการจัดส่งนะคะ ตอนนี้เรามีการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนกรอง เปลี่ยนไฮดรอลิก เปลี่ยนกรองอากาศนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมัน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เช็ค ระดับ น้ำมันไฮดรอลิกแล้วนะคะค่ะค่อยๆไล่ดูไปนะคะ รถคันนี้นะคะ ก่อนการจัดส่งเราจะทำการล้างเช็ดให้สะอาดอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คระบบไฟนะคะ ค่ะ รถคันนี้ แทบจะไม่ต้องลองเลยนะคะ สตาร์ทติดง่ายแน่นอน เพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะคะ ตอนนี้ทางร้านเรายังมีรถรุ่น L3218 เหลืออยู่นะคะ ท่านใดสนใจมองหารถรุ่น L3218 นะคะ เอาไว้สำหรับทำงานสวนงานไร่หรืองานนาก็ได้นะคะ สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เพราะว่า เป็นรถรุ่นที่ร้านเอาเข้ามาแล้วแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เป็นรถที่ไม่ช้ำสภาพยังสวยอยู่นะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพแบบนี้นะคะ ราคาย่อมเยาจับต้องได้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063-453-9224 หรือ Line ID นะคะ 4539224 นะคะ สนใจติดต่อสอบถามหรือว่าขอคลิปขอวิดีโอเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาทดสอบระบบด้วยตัวเองก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ เช่นเคยนะคะก่อน จบคลิปนี้นะคะกุ้งท้ายคลิปนี้กุ้งก็จะขอกำลังใจจากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดติดตาม ช่องพูนเสมอไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารของร้านพูนเสมอเวลามีรถใหม่ๆเข้าหรือมีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ